ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ Guru Cuckoo ค่ะ แม่หมอกูรูค่ะ แม่หมอสมัครเล่นนะคะ วันนี้เรามาดูดวงดาวนะคะ ดวงดาวของ ที่มีความสัมพันธ์ที่มีการส่งผลถึงชาวราศีกันย์ ราศีกันย์ประจำเดือนกรกฎาคม 63 ค่ะ ผู้ที่เกิดราศีกันย์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายนถึง 15 ตุลาคมโดยประมาณนะคะ บวกลบประมาณ 2-3 วันค่ะ ราศีกันย์มีดาวพุธเป็นดาวประจำตัวนะคะ ช่วงเดือนกรกฎาคมอะค่ะ ดาวพุธเดินถอยหลังนะคะ ดาวพุธหมายถึงการเจรจา การสื่อสาร การออกสังคมนะคะ งานอะไรที่ชาว งานอะไรก็ตามนะคะ ที่กล่าวถึงดาวพุธอะค่ะ หมายถึง พวกงานประชาสัมพันธ์ งานข่าว งานเจรจาต่อรองอะไรเงี้ยค่ะ หรืองานขายอะไรก็ได้ค่ะ ให้ชาวพุธ ถ้ามีดาวพุธเนี่ยค่ะ อยู่ในมุมดีนะคะ จะทำให้คุณ เจรจาสื่อสาร ด้านงานการอะไรพวกนี้สำเร็จทุกอย่างเลยค่ะ เพราะหมายถึงการพูดจาอ่อนหวาน พูดจาดี จากร้ายกลายเป็นดีเลยนะคะ แล้วก็ แต่ดาวพุธเดินถอยหลังก็เหมือนคนวัยทองอะค่ะ อารมณ์ไม่อยู่กับร่องกับรอย ก็ให้ระวังนิดนึงนะคะ ระวังอารมณ์ของตัวเองให้นิดนึง ให้มันอยู่กับร่องกับรอยให้มีเหตุมีผลนะคะ ที่ผ่านมางานดีแฮปปี้นะคะ ชาวราศีกันย์ ดาวพุธเดินกลับมา ที่ราศี เดินถอยหลังมาค่ะ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีค่ะ เกษตราคำว่าเกษตราธิบดีก็หมายถึง ความมั่งคั่งมั่นคงยิ่งใหญ่สำเร็จ ประมาณนี้นะคะ ปลายเดือนนะคะจะดี มีโอกาสได้โชคได้ลาภนะคะ เพราะว่า ดาวพุธ ถอยไปอยู่ในเรือนลาภะค่ะ จะมีโชคมีลาภ เกิดโชคเกิดลาภ ต่อมานะคะ ดาวอาทิตย์ มากลุ่มร่วมกับดาวพุธค่ะ ดาวอาทิตย์มาจากภพวินาศได้ตำแหน่งมหาจักร มหาจักรก็คือเกิดความมั่งคั่งมั่นคง ถ้าคุณพูดดีค่ะ พูดดีเจรจาดี มีเหตุมีผล คุณจะได้ความมั่งคั่งมั่นคงจากการเจรจาเรื่องการงานนะคะ งานคุณจะเด่นมาก แล้วก็จะมีโชค มีเงิน มีทองไหลมาเทมานะคะ ขอให้คุณเจรจาดีๆนะคะ ต่อไปที่ภพสุภะมีดาวศุกร์มา ครองตำแหน่งอยู่นะคะ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเหมือนกัน เกษตราธิบดีก็หมายถึงความยิ่งใหญ่ความมั่นคงความอู้ฟู่อะค่ะ เงินจะไหลเข้ามาหาคุณนะคะ ถ้าคุณเจรจาดีๆ พูดจาดีๆ พูดจาอ่อนหวานนะคะ กับผู้หลักผู้ใหญ่คู่ค้าคู่ขายค่ะ มาดูกันที่ภพสุภะ ขออภัยค่ะ ภพปัตตนิ มีดาวอังคารมากุมร่วมกับดาวเกตค่ะ ดาวอังคารก็คือเลข3ค่ะ เล็ง มาจากสหัชชะ หมายถึงบริวารจะมาช่วยเหลือ บริวารนี่ก็คือลูกเต้าเพื่อนฝูง ลูกน้องเจ้านาย พ่อแม่ญาติพี่น้องเนี่ยค่ะ คุณจะทำอะไรเขาก็จะมาช่วยเหลือคุณขอให้คุณพูดกับเขาดีๆนะคะ ไม่มาเปล่านะคะ มีดาวเกตมาด้วย ดาวเกตก็หมายถึงสิ่งลี้ลับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่มองไม่เห็นหรือบรรพบุรุษก็ได้ค่ะ ถอยมาอยู่ด้วยกันนะคะ มากุมร่วมกับดาวอังคารก็คือดาวเกต ดาวเก้าอะค่ะ กับดาวอังคารคือดาวสามมากุมร่วมอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะคะ ดาวเกตเป็นมหาอุดนะคะ บริวารจะช่วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือค่ะ ถ้าคุณค้าขายนะ ถ้าคุณมีเจ้าที่เจ้าทางที่คุณ ไหว้ หรือว่าคุณนับถือเทพอะไรก็คุณไปไหว้ไปขอเขานะคะ แล้วก็ไหว้บรรพบุรุษด้วยทำบุญให้บรรพบุรุษเนี่ยค่ะ เขาจะมาหนุนคุณ มาส่งเสริมคุณ มันเป็นจังหวะที่ดีมากเลยนะคะ การเงินเพียบพร้อมค่ะ เมื่อคุณเจรจาดีอะค่ะ ต่อรองดี การเงินคุณจะเข้ามาแบบเพียบพร้อม ไม่โบเลยค่ะ และดาวเสาร์ค่ะ เดินมาพันธุ มาอยู่ปุตตะนะคะ ไม่ใช่ดาวเสาร์ไม่ได้มาดวงเดียวนะคะ มาเอาดาวอังคารมาด้วย ดาวเสาร์จะย้ายมาวันที่ 12 กรกฎาคมอะค่ะ มาอยู่ภพพันธุ ลูกหลานจะช่วยเหลือดีนะคะ บริวาร คู่รักสามีภรรยา หรือคนในครอบครัวจะช่วยเหลือดี ดาวพฤหัสถอยมาเหมือนกัน ดาวพฤหัสจะถอยมาประมาณวันที่ 17 กรกฎาคมนะคะ ดาวพฤหัสเข้าภพที่ 4 ถอยกลับมาที่พันธุนะคะ เป็นช่วงที่ดีของดวงชะตานะคะ ดาวพฤหัสถอยมาภพที่ 4 ตำแหน่งหน้าที่การงาน คุณจะได้ตำแหน่งสูงขึ้น ได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นนะคะ พฤหัสเป็น 4 ทรงศักดิ์แช่มช้อย เคยได้ยินไหมคะ คุณจะได้เงินเดือนเพิ่ม ได้ตำแหน่งสูงขึ้น ได้บริวารมากขึ้น ได้ลูกน้องเพิ่มมากขึ้นนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ลูกน้องบริวารส่งเสริมสนับสนุนดีทุกเรื่องเลยค่ะ ทั้งเรื่องการเงินการงาน ขอให้คุณ ตั้งใจทำแต่สิ่งดีๆนะคะ และอย่าลืมทำบุญให้บรรพบุรุษนะคะ แล้วเขาจะมาหนุนนำทางให้คุณ การทำให้การงานคุณช่วยคุณนะคะทำให้การงานรื่นไหล ราศีกันนี่ดีทุกเรื่องเลยนะคะ ช่วงนี้ ถึงแม้จะดาวจะเดินถอยหลัง แต่ก็ดีค่ะ ไม่มีเสียเลย ดาวเข้ามุมดีค่ะ